สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านให้ทราบถึงสถานการณ์และอนาคตของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทุกท่านครับ วันนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อย ปีจะมีสักครั้งหนึ่ง เราเห็นการเกิดขึ้นของไวรัสนี้เริ่มต้นจากประเทศจีน แล้วแพร่กระจายไปยังเกาหลี แพร่กระจายไปยังยุโรป แพร่กระจายไปยังอิหร่าน และแน่นอนที่สุดก็เข้ามาถึงประเทศไทยด้วย ทุกท่านครับ เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสื่อสารและพูดจากันอย่างตรงไปตรงมา ถึงการแก้ไขปัญหาและการรับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ นี่เป็นความท้าทายไม่ใช่แค่ของรัฐบาลไทย แต่เป็นความท้าทายของผู้คนในสังคมทุกคน แต่ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดถึงการรับมือกับการแพร่ระบาด ก่อนอื่นผมก็ต้องขอให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจกับลำดับแรกก็คือครอบครัวของผู้ที่มีสมาชิกในครอบครัวได้รับไวรัสโควิด สิบเก้า ผมขอเป็นกำลังใจให้สมาชิกในครอบครัวทุกท่านเข้มแข็ง แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ และอันดับที่สองผมก็ต้องขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขทุกท่านที่กำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสนี้อย่างขมักเขม้นอย่างเต็มที่ทุกท่านมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยไม่ถลำลึกไปในระยะการแพร่ระบาดที่หนักหนาสาหัสกว่านี้ ทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะเริ่มการพูดคุยกันด้วยข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์จากกระทรวงสาธารณสุข ทุกท่านครับ กระทรวงสาธารณสุขได้ทำแบบจำลองอนาคตขึ้นมา แบบจำลองอนาคตที่กระทรวงสาธารณสุขทำมามีสามแบบด้วยกัน แบบแรกนะครับคือแบบเส้นสีแดง ซึ่งเป็นแบบที่เลวร้ายที่สุด แบบที่สองคือเส้นสีน้ำเงินคือแบบความเลวร้ายปานกลาง และแบบเส้นสุดท้ายคือเส้นสีเขียว การรับมือที่มีประสิทธิภาพ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดจากการประเมินของกระทรวงสาธารณสุข คนหนึ่งคนจะทำให้เกิดผู้ป่วยอีก สองจุดสอง คน ดังนั้นภายในหนึ่งปีเราจะมีผู้ป่วยประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนทีเดียว จากสังคมไทยที่มีประชากรอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าล้านคน นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก และนอกจากนี้จำนวนผู้ป่วย สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฉับพลันอีกด้วย การเกิดขึ้นในเวลาที่ฉับพลันและตัวเลขที่สูงขนาดนี้จะทำให้เกิดความตึงเครียดในระบบสาธารณะลำดับสุดท้ายในสถานการณ์ที่มีการรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมีผู้ป่วยประมาณ สี่แสน คนใน สอง ปี ทุกท่านครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างของจำนวนผู้ป่วยขึ้นอยู่กับว่าสังคมไทยทั้งสังคมรับมือกันอย่างร่วมแรงร่วมใจกันอย่างพร้อมเพรียงมากน้อยแค่ไหน มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ในกรณีรุนแรงที่สุดนะครับ เดือนที่เกิดการแพร่ระบาดสูงสุดก็คือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผู้ป่วยสูงที่สุดต่อสัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคน หนึ่งจุดห้า ล้านคนเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก และจากข้อมูลทางการแพทย์ขององค์การอนามัยโลก ระบุไว้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนี้อาจจะเป็นผู้ป่วยที่ต้องรักษาอยู่ในสถานพยาบาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งจุดห้า ล้านคนคือ สามแสน คน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดขึ้น เราจำเป็นจะต้องมีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลผู้ป่วยเฉพาะโควิด สิบเก้า ในระบบสาธารณสุขไทยถึง สามแสน คน ไม่ใช่เฉพาะเตียงนะครับ เรากำลังพูดถึงเครื่องช่วยหายใจ เรากำลังพูดถึงหน้ากากถุงมือสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ เรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่เพียงพอ เรากำลังพูดถึงยารักษาโรคที่เพียงพอ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าจะต้องเตรียมการในเวลาอันใกล้ เดือนนี้คือเดือนมีนาคม อีกหกเดือนเท่านั้นเอง จะถึงจุดสูงสุดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ผมไม่คิดว่าเราจะมี ประสิทธิภาพและศักยภาพพอที่จะจัดการกับมัน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ร่วมมือกันทำก็คือการชะลอการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถบรรเทาชะลอการแพร่ระบาดได้นะครับ เดือนที่จะมีการระบาดสูงที่สุดก็จะเป็นเดือนมกราและเดือนกุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือมีเวลาเตรียมการอีก สิบ เดือน และจำนวนต่อสัปดาห์สูงสุดแทนที่จะเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านคนในแบบจำลองเลวร้ายที่สุดจะเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่น คน ตีง่ายๆสัก ห้าแสน คนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ห้าแสน คนก็คือ หนึ่งแสน คน เราจะเห็นว่าเราจะมีศักยภาพที่จะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆดังนี้ได้ดีขึ้น ถ้าเกิดเราชะลอการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ทุกท่านครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างการจำลองทางคอมพิวเตอร์ ของหนังสือพิมพ์ Washington Post มาให้ทุกท่านดู ใน simulation หรือแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ที่วอชิงตันนำเสนอมา มีจุดกลมๆอยู่ในการนำเสนอจุดกลมๆก็คือตัวแสดงถึงประชากรในสังคม ในโมเดลแรกที่ผมอยากให้ทุกท่านดู ก็คือโมเดลที่ผู้คนในสังคมไม่มีการใช้มาตรการหลีกเลี่ยงในการพบปะผู้คนหรือมาตรการกีดกันใดๆ ทำให้ผู้คนยังเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรี กลมๆสีน้ำตาลแสดงถึงผู้คนที่ ติดเชื้อ กลมๆสีเขียวแสดงถึงผู้คนที่มีสุขภาพดี และกลมๆสีชมพูแสดงถึงผู้คนที่หายจากการติดเชื้อแล้ว ถ้าท่านดูอัตราและความเร็วในการติดเชื้อของโมเดลแรก ท่านจะเห็นได้ว่าโมเดลนี้คนทุกคนในสังคมติดเชื้อกันหมด และติดเชื้อด้วยความรวดเร็ว เรามาดูโมเดลที่สองกันครับ โมเดลที่สองเป็นแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ ที่กำหนดให้ ในผู้คนในสังคมสี่คน มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เคลื่อนย้ายได้อย่างเสรี ขณะที่อีกสามคนถูกใช้มาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้อื่น ในโมเดลนี้ท่านจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ที่ติดเชื้อลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง ถึงแม้เวลาที่จะรักษาผู้ที่ติดเชื้อให้หายทั้งหมดจะนานมากออกไป แต่เราจะไม่เจอสถานการณ์ที่ผู้ติดเชื้อจำนวนมากติดเชื้อพร้อมกันอย่างเฉียบพลัน ซึ่งจะทำให้เกิด ความยากลำบากในการบริหารจัดการทรัพยากร และในการบริหารจัดการระบบสาธารณสุข ทุกท่านครับ จากโมเดลที่ Washington Post นะครับนำเสนอมา ผมอยากให้ทุกท่านเห็นถึงผลลัพธ์ที่ต่างกันจากมาตรการต่างๆ ที่เกิดจากการ simulation อันนี้คือโมเดลแบบแรกหรือเรียกแบบ free for all คือไม่มีการจัดการใดๆทั้งสิ้นเลย ท่านจะเห็นได้ว่าตรงกับโมเดลของสาธารณสุขที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ ก็คือโมเดลที่เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แบบที่สองแบบกักกันบริเวณบางส่วนจะเห็นได้ว่าช่วยได้นิดหน่อย ส่วนนี้คือการกักกันหรือมาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนหนึ่งในสี่ที่ผมพูดนะครับ หมายความว่าหนึ่งคนในสี่คนสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรี แต่สิ่งที่ มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือโมเดลนี้ครับ โมเดลนี้จำลองใช้วิธีแบบเดียวกัน แต่จำลองโดยใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อแปด หมายความว่าแปดคน เดินทางได้อย่างเสรีเพียงหนึ่งคน ท่านจะเห็นได้เลยว่าจำนวนผู้ที่ติดเชื้อลดลงอย่างมาก ถ้าเทียบกับการจำกัดบริเวณของเอ่อผู้คนในอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ ถ้าเป็นหนึ่งต่อแปดจะเป็นอย่างนี้ และจำนวนสีฟ้าตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าคนที่ไม่ติดเชื้อเลยในสังคมจะมีมากขึ้น ดังนั้นทั้งแบบจำลองของสาธารณสุข และแบบจำลองของ Washington Post บอกเราเหมือนกันหนึ่งอย่างว่า มาตรการ Social Distancing หรือมาตรการการ ส่งเสริมให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการพบปะกัน เป็นมาตรการแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด ไม่มีใครอยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากต่อบุคคลที่เรารักเพื่อนร่วมงานของเราหรือเพื่อนร่วมสังคมของเรา ทีนี้มาดูกันว่ามาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราเริ่มต้นที่การไม่ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการประชุม การพบปะผู้คนการสังสรรค์ในกิจกรรมที่มีคนรวมกันมากกว่าสิบคนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง ไม่ว่าจะเป็นงานบวช ไม่ว่าจะเป็นงานศพ หรือไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์รื่นเริงนะทางสังคมอื่นๆ เวลากินข้าว อาจจะเป็นเวลาที่ต้องพิถีพิถันสักนิดหนึ่ง ไม่ร่วมสำรับกับผู้อื่น อาจจะจำเป็นจะต้องมีสำรับของเราเอง ในการพบปะพูดคุยกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานกับบุคคลภายนอก ให้เว้นระยะห่างในการพูดคุยไว้ ไม่ยืนพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดจนเกินไป ล้างมือให้บ่อย ทำความสะอาดภาชนะที่เราใช้ดื่มใช้กิน ไม่เดินทางไปต่างจังหวัดไม่เดินทางออกนอกถิ่นฐาน ถ้าเราช่วยกันทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้อัตราการแพร่ระบาดลดน้อยลงและเราสามารถที่จะทำให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน มาตรการการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนควรจะต้องดำเนินไปพร้อมกับมาตรการการเยียวยา ทุกท่านครับมันมีต้นทุนของการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนมันมีต้นทุนของการ ไม่ออกไปทำงาน และในสังคมเราคนที่แบกรับต้นทุนส่วนใหญ่และหนักหนาสาหัสกว่าผู้อื่นก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย รัฐบาลจำเป็นจะต้องออกมาตรการเยียวยาให้กับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเพื่อให้เขา กระทำมาตรการการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยหลายคนอาจจะไม่อยากไปตรวจหรือไม่อยากจะแสดงตัวเพราะการแสดงตัวอาจจะหมายถึง การถูกหยุดงาน ดังนั้นจะต้องทำให้พวกเขาสามารถแสดงตัวได้อย่างไม่มีต้นทุนต้องทำให้คนส่วนใหญ่เข้าสู่ระบบสาธารณสุขที่จะมาดูแลเรื่องโควิด สิบเก้า ได้อย่างต้นทุนน้อยที่สุดเพื่อให้กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยต่างๆเหล่านี้ได้ใช้มาตรการ หลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอยกตัวอย่างที่เกาหลีครับในกรณีเดียวเท่านั้นเองกรณีเกาหลี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดเชื้อกับตัวเองแต่ไม่ได้ใช้มาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน เข้าไปรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมในโบสถ์ ซึ่งทำให้เกิดการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้าง เราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่คนคนเดียวถ้าไม่มีวินัยถ้าไม่มีความรับผิดชอบเพียงพอก็ทำให้สังคมทั้งสังคมเกิดปัญหาได้ ดังนั้นอย่าทำให้อย่าไปผลักภาระต่างๆเหล่านี้ให้คนที่มีรายได้น้อย ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองรัฐบาลต้องมีมาตรการที่จะช่วยคนเหล่านี้ด้วย ทุกท่านครับและที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นก็คือมาตรการ ที่พวกเราคนละไม้คนละมือจะหยุดยั้งประเทศไทยไม่ให้เดินหน้าจากการแพร่ระบาดระยะที่สองไปสู่การแพร่ระบาดระยะที่สามได้การแพร่ระบาดระยะที่สามหมายถึงอะไรครับหมายถึงการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆและเกินความสามารถเกินความควบคุมของรัฐบาล ซึ่งก็จะทำให้เกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดอย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ สถานการณ์แบบนี้พวกเราคนละไม้คนละมือมีส่วนรับผิดชอบได้พวกเราเป็นคนในสังคมเดียวกัน ถ้าเรามีวินัยเริ่มต้นที่ตัวเอง เราจะปกป้องคนที่เรารักเราจะปกป้องเพื่อนร่วมงานเราจะปกป้องเพื่อนร่วมสังคมของพวกเราได้ แต่ถ้ามันห้ามไม่ได้จริงๆถ้าสถานการณ์มันเลยเถิดไปเกินจากการควบคุมจริงๆถ้าประเทศไทยจะต้องพัฒนาจากการแพร่ระบาดระยะที่สองไปสู่ระยะที่สามจริงๆเราเห็นผลกระทบมาแล้วในประเทศยุโรปนี่เป็นเวลาที่จะต้องสื่อสารกันตรงไปตรงมาครับว่าสถานการณ์แบบนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ สิ่งที่ประเทศในยุโรปทำเป็นมาตรการการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนที่บังคับใช้โดยรัฐอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการปิดสถานที่ราชการสถานบริษัทห้างร้านเอกชนทุกแห่งสถานการศึกษาปิดหมดทุกแห่งห้ามการเดินทางสาธารณะ การประกาศเคอร์ฟิวบังคับห้ามคนออกจากบ้าน เหลือไว้แต่เพียงร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตรวมถึงร้านขายยาเท่านั้นที่เปิดให้บริการในสังคม นั่นคือมาตรการที่เข้มงวดที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนก็คือให้พวกเราเข้าใจและรู้เท่าทันสถานการณ์ว่าเลวร้ายที่สุดมันจะเกิดอะไรได้บ้าง ไม่ใช่เพื่อให้พวกเราตื่นตระหนกนะครับ แต่ให้พวกเราเตรียมพร้อมรับมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจิตใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทุกท่านครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงผมไม่ได้บอกว่าสังคมไทยจะไม่สามารถหยุดยั้งการก้าวไปสู่ระยะที่สามได้ผมยังเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีวินัยและเริ่มต้นที่ตัวเราเองในการเริ่มใช้มาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนหรือ social distancing ตั้งแต่วันนี้ คนละไม้คนละมือเราจะหยุดยั้งสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเช่นนั้นได้ ร่วมกันปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัวคนที่เรารัก ปกป้องสังคม ปกป้องประเทศไทยไปด้วยกันครับขอบคุณครับ